วิธีการพัฒนาร่างเมกาเรควอซาทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันนี้ก็ Go Fest วันที่2นะฮะตีกันไปเยอะมากเลยนะครับผมก็พาตีบอสกันไปแล้วนะครับ ตีเรควอซาไป10ยิมเหนื่อยมากนะครับ ทีนี้มาดูกันว่านะครับ คือ quest ผมอธิบายไปแล้วเนาะว่า ถ้าสมมุติเราผ่าน quest เนี่ยนะครับ มันจะมี2 quest นะ quest สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วและคนที่มีตั๋วนะครับ ก็คนที่มีตั๋ว Go Fest นะครับ จะได้หินนะครับ หินเพื่อใช้ในการเปลี่ยนท่าของเรโกซ่าเนี่ย2เม็ดส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อตั๋ว Go Fest นะฮะจะได้หินที่ใช้ในการเปลี่ยนท่าเนี่ย1เม็ด นะฮะแล้ววิธีใช้ใช้ยังไง วิธีการแปลงร่างเรโกซ่าให้เป็นเมกาเรโกซ่ายังไงนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องแน่นอนหาเรโกซ่าที่ดีที่สุดของเรานะครับ นี่ RAY ของผมเนี่ยเตรียมไว้แล้วนะครับ นะฮะหนึ่งตัวเพราะของผมมีดีที่สุดคือเรโกซ่า IV 98นะครับไม่มีร้อยกับเขา ตัวเนี้ยผมดีที่สุด แล้วผมดันไปเยอะมาก แล้วผมจะเอาตัวเนี้ย นะฮะ เป็นตัวเมกาเรโกซ่านะครับ นี่เราก็เลื่อนลงมานี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นข้างล่างนะฮะ Dragon Ascent นะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมฮะสีม่วงๆนี่ นะครับ นี่สีม่วงๆนี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้ท่าผมเนี่ยมีท่า Dragon Tail นะฮะ Breaking Sweep นะครับแล้วก็ Hurricane นะครับท่าที่ผมจะใช้นะครับท่าที่ผมจะใช้นะ ผมจะใช้ Dragon Tail นะฮะ Breaking Sweep แล้วผมจะตัด Hurricane ออกแล้วเปลี่ยนเป็น Dragon Ascent นะครับผมก็ยังไม่เคยทำนะฮะเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ ก็ลองกดไปเลยครับนี่ เห็นไหม กดไปที่หินนะครับกดไปที่หินนี่กดตรงนี้ นะครับแล้วมันจะถามว่าคุณจะเปลี่ยนท่าไหนนะครับ Breaking Sweep เนี่ยเป็นท่าพิเศษนะครับต้องใช้การ์ดพิเศษในการเปลี่ยนท่าแต่ Hurricane เนี่ยน่าจะได้เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะ แต่ผมอยากแปลงร่างเนี่ยคือการแปลงร่างเจ้าเรโคซ่าเป็นเมกาเรโคซ่าเนี่ยคุณต้องมีท่าก่อนถ้าไม่เปลี่ยนท่าเนี่ยจะแปลงร่างไม่ได้นะครับอ่ะผมเปลี่ยนเอาท่า Hurricane ออกแล้วกันนะครับ ตึงนี่เห็นไหม use item นะฮะ on Pokemon ใช้เลย ใช้แล้วหายเลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ใช้ไปแล้ว แล้วจะได้ Dragon Ascent มานะครับเห็นไหมนี่ได้ท่ามาแล้ว ถึงจะโวได้เห็นไหมครับเนี่ยถึงจะโวได้ นี่เมกาโวได้แต่อย่างตัวนี้ มันจะยังโวไม่ได้เห็นไหมครับนี่ยังโวไม่ได้ นะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีท่า Dragon Ascent นะครับ เนี่ยนะฮะก็ นี่ถ้าจะโวก็ต้องใช้หินอีกอันหนึ่งนะครับแต่ว่าผมใช้ตัวเดียวพอละตัวนี้พอละตัวนี้มีท่าละแล้วท่าเนี้ย ห้ามเอาออกเพราะงั้นมันจะโวเป็นเมกาไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ตอนนี้เห็นไหมฮะปุ่มโวเมกาก็ทำงานละก็โวได้เลยนะครับต้องมีอะไรอีกนี่ครับ คุณต้องมีหิน Mega Energy อย่างน้อยก็คือ400นะครับของผมมี1,000 กว่านะครับก็โวได้นะฮะอ่ะต้องมีข้อ2อย่างนะครับ1นะครับ มีท่า Dragon Ascent ซึ่งจะได้มาจากหินข้างล่างเมื่อกี้นะครับ2คุณต้องมี Mega Energy 400นะครับอย่างน้อย400 เม็ด นะฮะในการพัฒนาร่างนะครับ อ่ะผมโวเลยแล้วกันนี่ไปเลยครับเป็นเมกาไปเลย เมกาเลโคซ่าจงมา นี่ฮะ โอ้โห เรียบร้อยมาแล้วครับเมกาเลโคซ่าเปิดเด็กซ์นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ นะฮะ นี่หินอุกกาบาตเมื่อกี้ก็ใช้ในการเปลี่ยนท่าแล้วโอ้โหนี่ฮะถ้าเอาไป PVP Breaking Swift ก็คือ จะลด Attack คู่ต่อสู้ส่วน Dragon Ascent นะฮะถ้าแรงจะใช้ เป็น อะไรนะ Drop Defense คู่ต่อสู้นะครับเดี๋ยวก็จะมีโอกาสไปก็จะไปใช้นะครับ ไปใช้ดูแต่เมกาลง PVP ไม่ได้นะครับเมกาเอาไปตีบอสตียิมได้อย่างเดียวนี่ นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ แล้วทีเนี้ย เมกาเรคอซ่าตัวเนี้ยนะครับก็จะสามารถ มันจะอยู่ได้แค่8ชั่วโมงนะครับ เมกาจะโวแล้วพัฒนาร่างแล้วอยู่ได้8ชั่วโมงพอหมด8ชั่วโมงคุณต้องใช้หินอีกแต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ Mega Energy อีกคุณต้องรออีก7วันนะครับมันจะมีเลเวลเห็นไหมฮะ เลเวลของ เมกาอยู่นะครับ ก็เนี่ย7วันถึงจะเอา EVO ได้โดยไม่ต้องใช้ Mega Energy นะครับแต่ถ้าเลเวล2จะใช้5วันเลเวล3จะใช้3วันก็คือ พอเราพัฒนาร่างเป็นเมกาแล้วนะครับต้องใช้เวลาพัก อย่างเนี้ยเพิ่งครั้งแรกก็รออีก7วันถึงจะไม่ต้องใช้หินนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเลเวลที่2คือถ้าเราเอาไปสู้บ่อยๆพัฒนาร่างบ่อยๆนะครับมันจะขึ้นเลเวลที่2นะครับ เลเวลที่2ก็จะ5วัน นะครับ5วัน เลเวลที่3ก็จะเป็น3วันนะครับที่ไม่ต้องใช้หินMega Energy นะครับแต่ตัวนี้ถ้าจะเอาอีกคุณก็ต้องมีท่า นะนี่ Dragon Ascent นะคือท่านี้ ส่วนไอ้ New Attack คือเพิ่มท่าอีกท่าหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าใช้ตอนนี้มันจะเปลี่ยน Outrage นะฮะนี่สมมติถ้ามันจะเปลี่ยน Outrage เห็นไหมฮะ แต่ถ้าใครอยากมีท่าที่ 2 ก็เนี่ย New Attack ประมาณนี้ครับผมวิธีการพัฒนาร่างเรโกซ่านะครับเป็นไงกันบ้างมีใครได้ IV ลง IV 100อะไรไหมของผมมีแค่ดีแค่นี้นะจากปี 2018 นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ นะฮะ กิจกรรมยังไม่จบก็ใครกดไลค์ก็ขอให้ได้ shiny นะฮะขอให้ได้ IV 100กันไปเลยแล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับจะได้มีคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ขอบคุณครับผม